ยังไงก็ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ครับ ยังไงก็ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ครับ รู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้นะ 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 ไม่มีความคิดเห็นค่ะ ไม่มีความคิดเห็นครับ ไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ ไม่รู้ ค่ะ ครับ โอเคค่ะ โอเคครับ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับ ยินดีค่ะ ยินดีครับ